ขออำนวยพรสุนทรประสาท รูปขอโอกาสกล่าวคาถา พบกันวันนี้มีแต่น้ำตา เอาความรักมาฝากสาธุชน ชาวโลกปั่นป่วนทั้งมวลทั่วล่า ไวรัสโคโรนาโรคหาปี้ปน ระบาดทั่วไปไม่เลือกหน้าคน ยากดีมีจนกลนปฐพี มหาอำนาจชาติเศรษฐกิจไวรัสโควิดตามบทขยี้ อาวุธใดๆไม่อาจราวี โรคเข้าย่ำยีเป็นผีแดยัน โรคนี้รุกรานโดยสารเครื่องบิน ไปทั่วทุกถิ่นชีวินอาสัน คนตายเกลื่อนล่า สุดแสนจาบัน เศรษฐกิจก็พลันสะดุดหยุดลง อดอยากปากแห้งหมดแรงโรยรา ทั้งไร้เงินตราจะมาเสริมส่ง ต้องอยู่ติดบ้านงานไม่มั่นคง ทุกคนงุนงงดำรงชีวา จะอยู่ต่อไปอย่างไรกันเล่า ชีวิตส้อยเศร้าเงียบเหงานักหนา เงินลดหมดสิ้นต้องกินน้ำตา หมดแรงโรยราจิตใจอาวรณ์ พระสงฆ์เมืองไทยไม่ไร้ปราณี โรงทานทุกที่ตั้งกันสลอน จัดตั้งโรงทานปานเวสสันดร ท่านเอื้ออาทรไม่ถอนเมตตา เงินตัวก็ขัดเงินวัดก็หมด สวดมนต์ก็ลดทั้งเทศนา พระสงฆ์จึงรวมร่วมใจศรัทธา ญาติโยมก็มาร่วมลงวงทาน พระครูเจ้าคุณก็วุ่นกันทั่ว ต่างเป็นพ่อครัวจัดปรุงอาหาร หน้าแดงหน้าดำ กรำหน้าเตาชาน โยมมีอาหารได้ทานชื่นใจ บางรูปเร่งแก๊สไฟแพร่ร้อนแรง ไฟโชนโพนแสงจนสบงไหม้ น้ำโรคหนังพองไม่ร้องเรียกใคร ทำไปทนไปไม่ท้อถอยเลย วันวานผ่านผันจากวันเป็นเดือน ไม่เฉยแฉเฉือนนะโยมเจ้าเอ๋ย เป็นเณรเป็นพระใช่จะเสบย ไม่ใช่เสวยความสุขแต่ตัว ทั้งเย็บหน้ากาก ฝากโยมที่รอแจกแอลกอฮอล์ให้ทุกท่วนทั่ว พระเณรทั้งหลาย ท่านไม่หวาดกลัวอยู่ในโรงครัวชื่นในหัวใจ อันโรคโควิดไม่ติดพระเณร มันขืนพล่านเพล่นก็ถูกไฟไหม้ พระเถรเณรชีมีความปลอดภัยอยู่หน้าเตาไฟตลอดเวลา บางรูปงุบงับหลับคาหน้าเตาหัวค่ำจดเช้าก็เข้าหุงหา โยมมีข้าวกินพระสิ้นเวทนาพระยิ้มเริงร่าประชาชื่นบาน ญาติโยมทุกท่านจงมั่นดวงจิต อันโรคโควิดเมืองไทยต้องผ่าน ถ้าเราเอื้อเฟื้อเชื่อรัฐบาลคงอีกไม่นานฟื้นฐานเมืองไทย กรกฎาลืมตาอ้าปากหกเดือนทุกข์ยากต้องทนให้ได้ จงอย่าคิดสั้นถึงขั้นอยากตาย เพลงหนึ่งอยากให้ได้ฟังทั่วกัน ชะตาชีวิตบรมพิตรอเก้าพระองค์สอนเราให้จิตคงมั่น สุดท้ายเพลงนี้มีสารทัน ทรงสอนสักวันชะตาคงดี ฟังกันเอาไว้เตือนใจเราหนออย่าไปทดท้อสู้ต่อน้องพี่ ยิ้มสู้ยิ้มสู้ก็ดูเข้าที ยิ้มสู้และมีพลังหัวใจ อนุโมทนามาอย่างทุกท่าน ขอให้ยึดมั่นว่าจะทนไหว ทุกคนเพียรทำเพื่อค้ำคูณไทย ขออำนวยชัยให้พ้นภัยเทิน